เอ็ด เอา อยากยังคีบเอาเลยน้องเลย ปิดราคาเดียวกันบ่เอ้ย โอเค <laughs> ใช่หน่อยตักแม่ <laughs> เอาน้องศรเพิ่นลงมือ ตักก่อนพี่น้องเลย โธ่ อืม ผาอ้อมผาอ้อม เดินเพื่ออ้อม
ยำกรุบกรุบกรุบนะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อยำกุดฮอ
พี่เพื่อน้องเด้อ
อ่าเพื่อ
เพื่อป้าลุงเด้อเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
คำนี้เนาะ
โดย
เอาลุย พี่น้องเอ้ยน้องมื้อนี้มีโอกาสได้มาเลี้ยงน้องศร น้องครั้งแรกของชีวิตน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอา ปุ๊บ อืม
อืมอร่อยมาก
อืม โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยอร่อยจริง
โดย
โอ้เนาะทักพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ก็ยังบ่ปิดเนี่ย
เอา
ยังเปิ้นอยู่
ตัดภาพบรรยากาศมาทางพี่บัดที่นี่พี่น้องเนาะคำมืดตื่นตา พาพระเอกศรรามเฮามาสดน้ำห้อนลวกคอก่อนจักบาทบาทพี่น้องเอ้ย อ่าตัวเนาะตามคำมั่นสัญญาพี่น้องเอ้ยเนาะซอยเวียกซอยงาน สำเร็จ แล้วก็สิ มาเสริมฉลองพาน้องเพิ่นมารับประทาน หรือว่ากินหมูกระทะครั้งแรกของน้องเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยหลายผู้หลายคนก็ว่าอยากให้ บ่าวจันพามาเปิดหูเปิดตายามค่ำยามคืน พาลงแต่ให้หน้าว่าซั่นพี่น้องเนาะ <laughs> เอากะ มื้ออื่นเมื่อไหร่พี่น้องไอ้แจ้งหูแจ้งตาเนาะน้องเชื่อเพิ่นพักผู้ดีแล้วก็สิพากันไปพุ่นแหละตัวเมืองสะหวันนะเขตพาเพิ่นไปเบิ่งทะเล ก่อนพี่น้องไอ้เนาะแล้วก็ตบท้ายด้วย อ่าไปเยี่ยมอ้ายเราเนาะก่อนสิพากันกลับมื้อสิกลับพุ่นก็ได้ตัวนั้นพี่น้องเอ้ย สิพากันไปเยี่ยมแล้วจัง พากันเดินทางเลยเนาะจักเพิ่นสิให้เยี่ยมหรือบ่หรือว่าจังใดก็ ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้ามืดหูมืดตาอะไรทั้งนี้ก็ได้ ปาดโต บ่เห็นฮอดตาลูกสาว
สบายดี
สบายดี
วินนอนแล้ว
<laughs> ทางน้องวินเพิ่นก็มาคบกันเบิดพี่น้องไอ้มื้อนี้ เนาะ
วินนอนแล้ว
หอบลูกผูกเต้า ดีเท่าว่าบ่ผูกมาผูกหยังมานำพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ
มาทุกคนยกเว้นน้องชอนอยู่หน้าผม
เออ น้องซอนครับ บ่าวบุญเพิ่นจอด อยู่ทั้งหลังกระบะพูนนะพี่น้องเอ้ยเนาะเต็มอันเทิร์นเลยบ่มี
เออข้างหลัง
มงนั่ง
เอา
เอ่อเคยลาเพิ่นก็ค่าไปงานวันเกิด
ก่อนเดี๋ยวเราลงไปกินแล้วเราก็ไปอิ่ม
เนาะ เอิ้นมาอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าโอ้คาวันเกิดแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เปิด
เนาะ
ลูกเซียว
อ่าลูกเชียวเพิ่น
เดี๋ยวเราจะได้มาหลัง
เอา มาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นสิเปิดหรือบ่เปิดแล้วหั่นนั่นน่ะหมูกระทะ
มากิน
เนาะมีหม่งเดียวในเซโน พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เป็นหมูกระทะแบบ เหมาแบบแบบบุฟเฟ่ต์นะพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นขีด <laughs> เออเพิ่นคิดเป็นขีดคือเก่า เนาะ อ่ากินหน่อยกินหลายกันแล้วแต่อยู่ที่เฮากินตัวนี้พี่น้องเอ้ยโอ้เปิดอยู่บ่เนาะเนาะ เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้เปิดอยู่เปิดอยู่ รอดตายแล้วว่าสอนเฮา
จะไปแล้วบดรอตายมาทุกคน
<laughs> เออเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา
ตายไปคนเดียวนี่ดิเนาะ
รอดตายหมดเลยไปลูกสาว
กินทั้งทั้งอ่ะแม่
อ่ะเนาะก็โอเคมาฮอดจอดถึงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าโต มืดมัวทำแท้นี่พี่น้องเอ้ย พี่จะบอกเพิ่นให้ปิดคลิปก่อนได้บ่เฮาถ่ายคลิปก่อน หน่อยนึง
เออนั่งข้างนอกนี่ก็ได้ คุณเนาะแล้วเฮาเราจะไป
เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะ อืม อ่ะเนาะพาน้องสอนเพิ่นมา เปิดประสบการณ์ใหม่ก่อนมื้อนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ มานั่งไกลๆพี่ก็ได้มันเพลง เพิ่นว่ามันมีเพลง อ่าสบายดีน้องสอน เอ้า ว้าย จะได้กินน้ำหรือบ่บาทนี่พี่น้องเอ้ย
นั่งคนละโต๊ะแล้วแค่สามคน
เออ อ่าโธ่
นั่งไป
มาครั้งแรกก็มีเพลงมีลำแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปบอก
เมารถจักรอันนี้นั่งข้างหลังเมื่อกี้นี่
ได้เรารับแล้วนะ
<laughs> อ่าผู้คนก็หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ อ่า
ตั้งตั้ง ตั้งตื่นวะ ตื่นเลย
ไปเฮาพาน้องสอนเพิ่นไปคีบเอาเองได้เพิ่นอยากหยังก็แม่นไปคีบเอา เนาะ อ่าไป
จะสร้างยังไงเย็นนั่น
มาไปคีบร่วมกัน
ไปเลือกเบิ่งดูไปรถ
ไปเบิ่ง
มีอย่างแน่สิ
เออไปเบิ่งไป
ไปขี่เองเลยเนาะ
อ่า ไปไปเฮาไปตักเอา ไป นั่งละ เอาตัวนี้แหละ สองสี่หก แปดคนหน่อย ไปให้ทางมาบุญเพิ่นนำหน้า เนาะ ครั้งแรกของน้องเพิ่นก็สิเก่งๆอายๆนิดนึงพี่น้องเนาะ อืม อ๋อคนกรุบกุกกัวพี่น้องเลยเนาะ เอ็ด เอา
ฉันให้คุณเดี๋ยวนี้
อยากยังคีบเอาเลยน้องเลย ปิดราคาเดียวกันบ่เอ้ย โอเค <laughs> กินหลายๆรถแม่ค้าเพิ่นแม่ค้า แม่ค้าเพิ่นใจดีอยู่ดอก <laughs> เออพาอันหนุ่มสอนรามมากินครั้งแรกพี่น้องเลยเนาะ ตักรถเนาะ เอานี่แซ่บนี่
ปลาหมึก
อ่าปลาหมึก แล้วก็
ปลาย่าง
นี่ก็ปลา ปลานิ่นตัวนี้ปลานิ่นได้อยู่ได้คือกัน เนาะ เออเอาเอาเลย ตักเอาอย่างละหน่อยก่อน
ตักเอาอย่างยังตักเอาเนาะ
อืม
ตักกันแล้ว
เอาพี่น้องเสียงเพลงเสียงลำสมบัตินี่เนาะย่านหมู่พานดอกคลิปข่อยนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ใช่หน่อยตักแม่ <laughs> เอาน้องศรเพิ่นลงมือ ตักก่อนพี่น้องเอ้ย โธ่ อืม ผาอ้อมผาอ้อม เดินผาอ้อม
ยำกรุบกรุบกรุบได้
อ๋อ
โอ้บอกโอ้ยำกุดเนี่ยโอ้
ยำกุดๆนี่สิเป็นแล้วอัน
จะเห็นเด้อบัดนี้เด้อ
อันนั้นแล้วนี่พี่น้อง
โอ้ยเห็นหุ่งก็เจ็บตาข่อย
อืม เอาตักเลยตักเลย
แปะแต่ว่าบ้านนะเขามาเห็นในเงิน
แล้วมาให้อันทางเอื้อยเพิ่นสั่งกิโลให้
เป็นอันนี้ว่ะ
เนาะอันนี้แซ่บเนาะ ตักเอา
นี่
เอออันนี้ก็
แซ่บและนมเนาะ
ย่าง
เออ
โอ้โห
ทาง
แนวหมากตัวเด้
ทางเมค่าเพิ่นแนะนำว่านมเด้อเพิ่นว่าแซ่บเนาะ เอ่อบ่แม่นนมบูดเด้เนาะ
งานก็อยู่
เฮ้ยนมยาน
นมสด
นมสดบ่
นี่มาเรียกกู
ปึ๊บโอ้ เอาให้มันฮอดครึ่ง
เออเป็นโรคเพิ่ม
ให้มันโลครึ่งเลย
นะ
เอาอีกเอาอีก
ตุ้นบ่
เอาอีกบ่
เอาอีก
ไม่ที่ไข่
ตักใส่รถมียังอยากได้ยัง
บอีโมเติมหย่อนะ
ใช่ไหม
ให้ลูก เออ
ฮึบ
มาหาเอ๊ะถือไหม
ฮึบ
ให้ให้อันให้เอ้ยนิ้วตักเอาลูกมันตักบ่ถึง
ย่างนี่ปลาหมึกบ่
มันสุกเลย
นี่
ไปอีกนิดนึง
อืม
ปลาหมึกนี่บ่
เอา เอ็ด
ได้บัดนี้
จึกจัก
ย่างนี่
พี่
พอดีเลย
มามันแท้
โอ้ เตะเลย
โต๊ะเดียวกันเด้อไล่ร่วมกันนี่แหละ <laughs> เออ
น้ำมันจะไหนไปให้
จ้า เปิดคู่มือเนาะ
โดยเปิดคุม
บ่มีหยุดเสาร์อาทิตย์เอาพูดละ ไปก่อนก็ได้เจ้า เยี่ยมเยี่ยมแล้วลูกลูกให้เพื่อนเพิ่น ถีกเอื้อยเพิ่นก่อน
กันปะ
บ่เออน้ำกัน
ตัวนี้เป็นหาง เอาไม่เอา
จานอยากกิน
เออกินข้าวก่อนลูกเดี๋ยวจึงมาเอาน้ำนี่ โอเค เอา เอาไว้อันนี้เจ้า
พอแล้ว
เออมาสั่งเบิ้งบัด
ติดอยู่นี่
ตึบตึบจัก
เอาไปโลเลยก่อน
เอาไปโลเอาเอาโลหนึ่ง
เอาไปโลใส่เลย
คีบิกคีบิก
อิ่ม
จึก
พอดี
ฮอดบ่
เป๊ะเลย เป๊ะโลนึง อืม
ฮะ กระเล่มเอาเอาอยากได้ยังเอา
อ้าวบ่สอนเมาหลายเด้
ไปเดี๋ยวลูกไป ไปน้อง
กินให้มันท้องแตกเลย
กินให้ท้องแตกเลย
โอ้โหเกือบแล้ว เกือบไม่ได้กินแล้ว
โอ้ยเนาะ กินให้ท้องแตกเลยเราอ่ะ
เขาน้องศรจากโลน่ะ
โลหนึ่ง จักเราเอาได้ไดแต่หึงหาก็ได้โลหนึ่ง
เนาะ
เออ
ตอนนั้นมากินท้องแตกดิ
จักเราไปคีบยังพี่น้องเลยแต่หึงได้โลเดียว
ตักปากเนาะ
เอาเอาล้อหมอนกระทาเพิ่นมาก่อนน้องเลย
เตาฮ้อน
ไปเลยบ่น้องไปเลยบ่
ไปแล้วไปแล้ว
เวลาบ่เอิ้นมันมาน้ำหลังเด้อ
โดย
ขี่มารถอยู่หั่นพอใจอยู่เซโน่นี่สิดอก
เรื่องกินนี่ตามหลังมาเราเคยด่าเนาะ
นั่งโต๊ะเดียวกันก็ได้ที่นี่
ด้วย
นี่คือนำลังก็ได้อยู่ฮาน อยู่ฮานยัง
ห่านพอใจ
อยู่ฮานพอใจนี่
สินดาดพอใจ
สินดาดพอใจ
เอออยู่ค่ายทหารนี่สิดอก เวลา แล้วแล้วบ่เพิ่นไปผูกแขนวันเกิด
แล้วแล้ว
เอาเอา เก็บภาพบรรยากาศก่อนบาดนี้พี่น้องเลย
ระวังถึกเด้อ อ๋อถ่ายเนี่ย
มันก็ลุกคุกขั้วบาดนี้เอ้า
บ่
คีบลงน้องคีบลงเฮ็ดเป็นบ่ จัดดูเลย บ่ท้องแตกบ่เมื่อมื้อนี้
แซ่บบ่แจ่วนี่
บอกว่าสอนคนเดียวบ่เนาะ
แซ่บ
แซ่บเนาะ
อ่าเฉพาะน้องศรคนเดียวเด้อ
ปรุงอีกก็ได้เด้อไอ้สอน
อ้าว ไอ้อินจะบอกพอท้องแตกบ่เมื่อแล้วเฉพาะบ่สอนคนเดียว
ฮะ
เหมือนเฮานั่นตัวกินแจ่วบ่พอ
นี่นี่ปรุงเพิ่ม อย่าให้เผ็ดนี่เลยใส่
ว้าว
อืม
เลย
เอาน้ำใส่อีกยักเอาบุญใส่เนี่ยเนาะอ่ะ
เอาพี่น้องไงเนาะวนไปวนไป
เด้อ
นี่ นี่ลูกสาว เนาะ
หวานปากน้ำบ่สอนบ่น่าแต่ละคนน่ะ
อืม
อิ่มอีช่องน้ำบ่สอน
อืม
กุ้งเฮาลงกินตัวกันนะคนนี้เนาะ
โอ้ยตอนกับป้ามาเย็น
คือเห็นจมอยากหลายมื้อคือยังไม่ได้เห็นกินนะ
คีบคีบอันเอ่อลงหันก่อนก็ได้เนาะ
เราป่ะเนาะ
แต่อันนี้มันกินน้ำมันละ
ภาพกับสีม่วงๆในเด้อพี่น้องเด้อมัน
เบิ่งดู เลย
มันคำเนาะมืด
นะ
เออเอาหน่วงมัน
กินให้สมกับเฮ็ดเวียกได้น้องเอ้ย เนาะเฮ็ดเวียกก็เต็มที่เฮากินก็เต็มที่เนาะ
โดย
เอา
อืมเอาน้องศรครั้งแรก
มือน่ะคือสิบ่นักปานใดน่ะเนาะ
แม่มันมันสิเบิดแล้วนี่
หน้าเคยด่าก็แล้วเลย
โอ้
เอาลงกับว่าปลาน่ะ
นักมาได้มือ
ครับ
จะวางก่ายชื่อครับ
จึกจัก
อืม
ไทยกับลูกสุดท้ายแล้วที่
บ่ได้ใส่เลยไว้เลี้ยงงัวก่อน
อืม
วานชุมเจ้าวานนะบ่กี้นี่
ยัง
ยังมันคือเอามืออื่นเราอะ
อ๋อ
เอาจะบอกว่า
อ๋อโธ่
อัดอัดน้ำมาแล้ว
มันโกะฮะ
เพื่อมื้ออื่น ยัน
ตัวกวนบ่
น้ำเซาะไปก็ไหลโฮมกันไปแล้วมื้ออื่นเนาะ
เพราะน้ำเขาอัดแล้วอัดทางอะไร บริเป็นเลย
มืออื่นแต่เฮาเป็นกับจังหวานมันคือ
อื่นน่ะวันแต่เช้าเนาะ อืม
วันน้ำยังค้างไว้
มามาจะมาลองพวกกันนึงไหม
ไปมามาเอามา เอา
เข้าไปนั่งกันเนาะ
ลองชวดเบิ่ง
อืม
ปาด
ลองชิม
เฮ้ยน่ะกินแล้วบ่จะกินยังน่ะ
ฮะ
พี่แก้ว
เออบอกกระเดียวมากินยัง
ชิมก่อน
ใจเย็นเนาะใจเย็น
กระเดียวว่าเราคีบกินซีดนะนะ
ยังดิบอยู่เลยติ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยตกใจว่า
เอา
สักหน่อยค่อย
จับจับใช่
ฮะ
จับใช่
เอากุ้งลงลงลงนะครับ
กุ้ง
อ่า
ตอน
นี่น่ะทางนี้มาคีบแล้วไม่หลายกุ้ง
เอาตัวนี้เอาลงเลยเนาะอันนี้เนาะ
เออ
ขีบลงเร็วมันกำลังจะซุกมาซื้อเนาะ
แม่นเอาลงที่รถ ครับ
ยอยอ
แซ่บปะ
พอแล้วมันเต็มแล้ว
เราก็ตื่นเต้นได้เมื่อกี้นี่พี่น้องเลยเนาะเราไปคีบแล้วก็ค่อยคีบแล้วยันมัน
ยังงง
โอ
ยังนั่น้ อย่ามันอย่ามัน
เสียดายชีนเด้
เอา
จะได้สิ
ที่ได้ก็
ป้าเนาะ
<laughs>
มัน ขยันยังบ่ทันเข้าหรอกมันยังไวอยู่
ชิมชิม
มันพักมัน
เพราะพญานอนแล้วมันคำเลย
ยังบ่ชุกยังบ่ชุกใจเย็น ใจเย็นลูกพี่
มันมีแน่เป็นกลมกรอบบ่
เอา ก่อนสิซิมคำแรกกับผู้ละเอิ้น ป้าเอิ้นลุงเพิ่นแน่
โดยฟ้าลุง มามื้อนี้มากินซินดาด
อ่า
ซินดาดบ่
สินดาด แม่นละแม่นละหมูกระทะ
ซินดาดหมูกระทะเออมื้อนี้มากินหมูกระทะเด้อ
อ่าหมูกระทะ อ่า
เออ
ป้าลุงเอ้ย
เออป้าลุงเอ้ย
เบิดสุขุสุคน
กับเออกับเอฟ
เอฟซี
ซีทุกคนเด้อ
อ่า
มากินหมูกระทะ
ครั้งแรกบ่นี่
ต้มแล้วบ่
ครั้งแรก
ครั้งแรกของบ่าวสอนเนาะ
ต้ม ยังใส่บ่แนะนำ
โดยสิแซ่บหรือบ่แซ่บนี่
แซ่บหรือบ่แซ่บทุเรียนบ่ผ่านเนาะบอกข่าวแล้วเนาะ
เออ
ทุเรียนนี่ ยกเลิกเนาะทุเรียนเนาะ
มัน
ลองเบิ่งอันนี้มันสิผ่านบ่เนาะ
มันบ่มีบ่คมๆบ่
ฮะ
มันบ่มีแบบคมๆบ่ล่ะอยากได้บีบ่ได้ใส่น่ะ
เอามันบ่แม่นจุ่มพี่ใหญ่ได้
เออ
มันเป็นจุ่มเพี้ยได้บาดนี่พี่น้อง
ต้องเอาเราจุ่มเพียเด้อแบบน้ำมักคม
อ๋อเราอยากกันแบบว่าคือ
ยัง
จิ้มคือชิ้นงัวนี่บ่
ยังเอายัง
โดย
แจ่วเพี้ยนะ
อืม
เอาในใส่
ต้องพาเราไปกินจุ่มเพียรถเจ้าไป
ตายคักบาดนี่เบิ่งเบิ่งเขาจะเอาคำ
แล้วว่าว่าสิ้นดาดเด้ อ่าเนาะมันก็เข้ากัน
นะเอา
เอาในนี่สิ
กันตัว
คำแรกแห้งมันเอาน้องชาย
เจ้าลองก่อน
เจ้าเจ้าแล้ว
แซ่บบ่
เอาลองเบิ่ง
ขึ้น
อบ อบ
แซ่บ
อืม อืม อ่าเถอะ
จับ
เอา คำสอง
ก็ยูทูบ
อยากกำเล่าได้บาทพี่น้องเลย ปุ๊บ
ตั้งเอาเพิ่น
อ๋อ
ฮ้อน
โอ้ยเอาเอา ถ้าหมอฮ้อนจังไงพี่น้องเลยมันยังพริกยังบ่ทันอยู่เนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันสักหน่อยก็แพงกันแหละสักหน่อยนี่ อืมตอนนี้ยัง ย่านหมูอิ่มอยู่ไฟก็ได้ เฮ้ย
ของมานาเล็ก
เอาพี่น้องไงเนาะลองเบิ่งครั้งแรกของน้องศรเนี่ยก็ ล้นเติบได้ได้เฮาก็ได้เนาะ บ่ได้มากินนี่
เป็นปีแล้วจะเคยบอก
เกือบสิเป็นปีได้ได้มาหากินนี่พี่น้องอยู่ใกล้คือกันอยู่แต่ว่า บ่ได้อันค่อยมากินปานใด โอ้มักเผ็ดเราเนาะ
อืม
เรามักเผ็ดพี่น้องไง
เอาวินมามาลำพอมา
มักจืดจัด
แกนั่นมาให้เลยลุง
จวด
ใส่มา
จวดจัดเนาะ เอา ปรุงก่อน
เนี่ยเอาไปด้วย
โอ้ยเนาะคิดฮอดตู้พอเด้พี่น้องเอ้ยตู้พอ น้องศรเพิ่นนี่ เนาะ บัดเมื่อก่อนยังซื้อเมื่อตอนเนาะเนาะ เมื่อบ้านเนาะ อ้ายว่าสิพาเจ้าไปเยี่ยมอ้ายเจ้าไปอยู่บ่
ไป
เนาะ มันก็บ่ได้ไกลได้มาเด้เด้เนาะ
โดย โดย
พอได้ไปให้กำลังใจเราเนาะ
โดย
อ่าอยู่หลักสามสิบห้า พอก่อนนอกไอ้มันเอาตัวนี้ออกก่อนจังเอาเข้าอีก
โดย
มีเงินมีหยังก็ไปยื่นให้เพิ่นจักพอได้เพิ่นซื้อกินเนาะ
โดย
พอเพิ่นบ่ว่าเฮาป้าเฮาทิ่มเพิ่นพี่น้องเอ้ยนั่นแหละได้มาแล้วก็สิไปลองเบิ่งคำเพิ่นสิให้อนุญาตให้เยี่ยมบ่หรือว่าใดๆก็ติดตามเบิ่งเนาะ เอ้า ให้น้องเพิ่นอิ่มก่อน จังสิกินค่อย
กินพร้อมกันมันจึงแซ่บ
เอามาซะมา เอา
คือมึงรู้ว่ากัน
เบิ่งข่อยกันมามาน้องมาซนกันเฮามา พร้อมกันนี่
เอ้ยนิ้วนั่งลงเลยลูก
ฮึบ นะเอาแตงเอามาลุย โอ้ยกโป้ให้ป้าเฮ้ย
ขนาดดี
เอามาทางนี้กับพี่น้องเลย เด้อ
คือเราอยู่ว่าเจ้า
อืมฮะ อืม
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งตักเดี๋ยวเอ็นตักก่อน
อืม อืม
สุกแล้วเนาะผักเนาะ
อืม
นะเป็น
คือสิสุกแล้วเนาะ
มันตักไปละตก
อืม
นี่พักข้างนอกไป
อืมอันนี้ก็สุกแล้ว
อืม เดี๋ยวที่ชมพูดให้เด้อ ปลาสัก อืม ครับ
จะใส่หลายให้ลูกให้มันสุกก่อนลูก พอก่อนเด้อ
มา
จะไหลลงกันแน่เออมันสุกแล้วจังกิน
ลุย
อันนี้เอาลง ให้มันสุกแล้วบอลเนี่ยเอาลงไปเลย
ให้ลงเถิงกันสุกแล้ว
เป็นแต่แซ่บดีได้พี่น้องไอ้เรากินกันไร
ใจดีเนาะ
เออเอา อันคำนี้เอิ้นป้าเอิ้นลุงเพิ่นเนี่ยเพื่อเพื่อป้าเพื่อลุงเสร็จเด้อ
ขาน้องสอนแล้วค่อย
ว่าไปนั่นเด้อ
ชาแล้วจ้ะ
รักให้เราตลอดเมียโดดอืมไล่อยู่
ได้เป็น ได้เป็น
เออ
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 ไปเริ่มสิบีบข้อมาชอนแล้วบัดนี้
เพื่อป้าเพื่อพี่เพื่อน้องเด้อเสร็จเด้อ
โดย
เอิ้นเพิ่นเอิ้นเพิ่นเนี่ย
เอาเพื่อป้าเพื่อพี่เพื่อน้องเด้อ
อ่าเพื่อ
เพื่อป้าลุงเด้อเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
คำนี้เนาะ
โดย
เอาลุย เฮ็ดพี่น้องไงเราคีบแนวฮ้อนให้เรา มา มาเด้อเนาะ เอฟ ซี มาเลี้ยงน้องศรเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ครั้งแรก ของชีวิต เนาะบ่ได้กินนั่นว่า
กินน้ำกัดบ่
หมูกระทะไอ้เครือเราว่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมา
ได้เลย
ลุย อืม มา
เลี้ยวตาเขียวใช่ไหมดิ
เอาอย่างมา
ยัน ยันมือนี่ยันส่งแล้วมืออยู่
กินบ่นี่
เออ
อืม
กินบ่ได้ตัวนี้สุกแล้วเลย
น้ำหดอ่อยๆอยู่
อืม อ่าจ้ะ เอาลูกสาวบัดนี้
มือกล้องตาเขียวใช่ไหมที่ว่า
ตาเขียวใช่ไหมโทรศัพท์ตกกับชนว่าลูกเต้าวะ
มาแล้วบาทนี้ เอาใจเมียก่อนบาทนี้พี่น้องไงเอาใจแทน
เออเดี๋ยวเมียหายเด้อ
แล้วพออยู่ บีบ
อืม
เมียให้อะไรวะ
คอมาสอนอะไร คนจะบีบคอมาสอนอะไรดิ
อันอันมาแล้วมาแล้วสิ
เออว่าเอามามาเราดิวเนาะใช้เอาบุญได้ไงเอาลูก ลูกหลานเห็นยัง
นี่เป็นแขนสั้นพี่น้องไงเนาะเสื้อนี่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 
โดย
โดย
งามอยู่บ่
งามอยู่บ่ปลาลุงไงเนาะ
งามอยู่บ่ เออแขนสั้น
เสือเด้อพี่เสือเด้อ
แขนสั้นแสนห้าสิบ
พากันไปเกี่ยวอะไรก็ได้ว่า
เนาะแขนยาวแสนแปดเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
อืม ถ้าผู้ใดอยากซื้อไปใส่หรือว่าชื่นชอบในตัววาจันเนาะอ่างามในแบบวาจันคิดก็ เป็นลิขสิทธิ์ของวาจันเองตัวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
เฮ้ย พี่น้องเพิ่นว่างามแซ่ๆอยู่เพิ่นย่อง
เออก็โอ้ยขอบมกขอบใจหลายๆเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆ
ลูกนี่นะลูกนี่
สำหรับคำติคำชม เอ่อเป็นสีเปลือกมังคุดพี่น้องเอ้ยสี
อาจารย์ไอเดียดีแท้ว่าออกแบบเก่งแท้
แดงเลือด กะ <laughs> สามเทื่อเลือกเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกก็บ่มักหม้องใดก็ให้เพิ่นให้เพิ่นแปลง
เจ้าเลือก
แปลงเอา เนาะ อ่าโต
เอ้ยเดี๋ยวเราเอ้ย นั่นกินตัวนี้กินตัวนี้
เอากะสิขอตัวล่ำลาเลยซะเด้อ
โดย
เนาะ น้องเนาะน้องสอนเนาะ
เปล่าเดี๋ยวบอกเพิ่นมาเสิร์ฟลูกอ่ะ
โดย
เอาให้อันอาอิน
เอาคันสั่งเพิ่นแป๊บนึง เลย
อ่าจับให้อีกนิดนึงก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวก่อนมาก่อนนี่แม่เอานี่มา
เต็มที่กับการกินก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าแซ่บเนาะน้องเนาะ
แซ่บ
อยากได้ยังอีกบ่แบบ เครื่องดื่ม
น้ำเด้
เครื่องดื่ม
ยังบ่อยากดื่ม
เอาเป็น
ยังบ่อยากดื่ม
เป็นพวกโค้กเนาะ
เออ กินก่อน
กินก่อน
ยังบ่อยากดื่มเพิ่น ถึงได้เรากินก่อน
อีกเนาะ แซ่บด้วยนี่พี่น้องเอ้ย อ่าโธ่
พอกันพอกัน
เอาอันนี้แค่อันหมูกระทะอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้ออื่นสิพาเพิ่นไปไกลกว่านี้ ไปพุ่นนั่นสิได้จักสิได้กินหยังแล้วเนาะอย่าว่าเบิดเงินได้ก็สิ ยาแล้วบาด
โอ้ตำห่อเจียวไปแล้วไปพุ่นนะ
โดย ไปเบิ่งซื่อๆโดย
เนาะมื้ออื่นสิพาเพิ่นไปช้อปปิ้งซื้อส่งซื้อเสื้อพี่น้องเอ้ยอยู่ตัวเมืองสวรรค์มื้ออื่นเนาะแล้วก็เบิดมื้ออยู่นำเฮาก่อนมื้ออื่นเนาะ
โอ้โดย
มื้อฮื้อ แล้วก็สิพากันเดินทางบาดนี้หาข้อเข้าข้อน้ำให้น้องเพิ่น
เออทางขยะ
เนาะอ่าเมื่อตอนพอ ตอนพี่ตอนน้องอยู่พุ่นว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะมาหลายมื้อเราก็กินฮอดเฮือนเราได้พี่น้องเอ้ยสร้างก็ตามแซวๆอยู่ว่าอยากได้อุปกรณ์เนาะเอาก็วันอาทิตย์พุ่นแหละสิเดินทางพี่น้องเด้อเนาะมื้ออื่นอยู่นำ ครอบครัวก่อน เนาะบ่แม่นว่าหน้าแล้วเดี๋ยวสิเอาเรามาส่งรถก็บ่แม่นแนวได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะน้องสอนเนาะ
อ่ะน้องจอนเจ๊จากเจ๊เด้อ
ว่าว่าเป็นไง โดยขอบใจเจ้
อ่า
เออ
อ่า
นี่แล้วห้องข่อยเจ๊เลย
แล้วบัดนี้
เออ
ผัวเจ้าสิมาส่ง
โอ้ยเราไปกินน้ำน้ำตู้
ผัว เมียเมียพี่แล้วน้องเมียพี่แล้วน้อง
<laughs>
<laughs> เมียพี่แล้วน้องเด้อ
อ้าว
โดย
เออ
พักหญ้านี่เอา อ้าว
เออน้องน้องเคยได้นี่กันเนาะ
บัวมาชนบัวนะ
เออ
เดี๋ยวคันแม่นบ่มีน้องสอนก็บ่ได้มีกินได้
เออ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะล่ำลาก่อนคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้มาตามคำมั่นสัญญาให้น้องเพิ่น ดิมรสชาติ หมูกระทะครั้งแรกในชีวิตเนาะ
เจ้า
โอ้เราก็มีน้ำใจได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาลาพี่ลาน้องก่อนจึงกินคำใหญ่ได้
ชิมลองเบิ่ง <laughs> โดยสบายดี
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดสุขูสุคนเนาะ
โดย
ฝากยังฝากยัง
ฝากกดไลค์กด subscribe นะเด้อ
เออ
เด้อป้าลุงกับเอฟ
ครับ
ซี ทุกคน
อ่า
เออ
ครับมีโอกาสได้มาซอยซอยเวียกบ่
โดย
อ่าเป็นที่ใดเนาะเมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อย
โดย
เนาะเมื่อยแต่กะ อ่าซอยเนาะ
โดย
ขอบใจเจ้าหลายๆเด้อที่
โดยกับบ่ได้เมื่อยปานใด
ที่ซอยอ้ายแล้วก็ซอยทางครอบครัวของ อ้ายเนาะแม่แม่อ้ายแล้วนั่นเนาะ
โดย
อ่าเราว่าบ่จันนี่คือสั่งนั่นสั่งนี่เราว่าพี่น้องเอ้ยเนาะเนาะยังบ่จักว่า หน้าเจ้าอยู่ไสเราอ่ะ นี่แหละหน้าอ้ายแล้วนี่เนาะ เออหน้าพ่อหน้าแม่เด้อนี่เด้อ
โดย
<laughs> นี่ก็น้องสาวนี่พี่น้อง
โดย
อันนั้นเป็นน้องเคยค่อย
โดย
ค่อยสั่งให้เล่นก็เล่นอะไร
โดย
เนาะสั่งให้หนี้ก็หนี้เอ้ยโวยบ่ได้ตัวนั้นเนาะพี่น้อง <laughs> หมู่นี้สั่งให้หนี้แล้วหมู่นี้ได้
โมนี้ทางนี้โมนี้
<laughs> เออเอาโอเคเนาะเว้าหยอกว่าเนาะหัวม่วนเด้อเนาะเอาไปก่อนคลิปนี้สบายดีเบิดสุขุสุคนขอบใจหลายๆเด้อที่ชื่นชอบน้องศรแล้วก็ติดตามครอบครัวของพวกเราเนาะเอามา
อ๋อสบายดี
ลุยเนาะ อืม อืม อ่าถูก เอาไป พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้มีโอกาสได้มาเลี้ยงน้องศร เนาะครั้งแรกของชีวิตน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอา ปึ๊บ อืม
อืมอร่อยมาก
อืม โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยอร่อยจริงๆโอ้เนาะพักพี่น้องเอ้ย
โดย